สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องพลพระจัดให้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำแก้ว Slurpee นะครับทำ Slurpee อะไรครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแก้วที่ต้องใส่น้ำเข้าไปแล้วก็บีบๆนะครับ อันนี้โค้กผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องแช่ช่องฟรีซ1คืนนะครับ ตัวนี้ต้องแช่ช่องธรรมดา1คืนเหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวกล่องของมันครับ เราก็ต้องแกะออกมา แล้วก็จะเจอตัวแก้วนะครับ เขาไม่ได้แถมกล่องมาด้วยเอ้ยเขาไม่ได้แถมน้ำโค้กมาด้วยนะครับ เขาแค่ให้ตัวแก้วมาแล้วเขาก็แถมช้อน แถมที่ล้าง แล้วก็แถมฝาพวกนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ น้องจะมีอุปกรณ์ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ก็แค่เปิด ฝา โค้กขวดโค้กนะครับ แล้วเราก็เทเข้าไปนะครับ เทประมาณพอดีนะครับ แต่ต้องให้ฟองมันลดก่อนนะครับ ถึงจะรู้จำนวนได้ เพราะเราไม่เอาตัวฟองนะครับ เราจะเอาแต่ตัวน้ำนะครับ อ๋อ อันนี้ฟองเยอะก็ต้องรอนะครับ เพื่อดูปริมาณตัวแท้จริงของตัวน้ำมันนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติใส่เยอะแล้วมันเป็นน้ำแข็งมันก็จะหล่นขึ้นมา มันก็จะลำบากครับ แล้วเราก็ทำการบีบนะครับ นี่ครับ ก็บีบไปเรื่อยๆ จนมันจะแข็ง จะเป็น Slurpee นะ ก็บีบไป แล้วก็บีบ นี่แล้วก็ใช้เวลานานหน่อยนะ แต่ผมว่าของผมก็ไม่ต้องนานหรอกนะ เพราะผมแช่นี้ไว้ทั้งคืน แล้วแช่ช่องฟิตด้วย มันน่าจะแข็งเร็วอยู่นะ นี่ เริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะ เห็นไหมครับ เฮ้ยแม่ เกล็ดน้ำแข็งเลย นี่ แล้วก็บีบแล้วก็หมุนไปนะคะ เป็นการ Slurpee นะคะ นี่ก็ได้เลยนะแต่ผมอยากให้มันดีมากกว่านี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะ ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า ก็ต้องใส่น้ำแบบนี้ครับ แล้วทุกคนดู มีแม่ทำได้จริงอ่ะ แม่ทำได้จริง นี่ ไม่มีใครเลยนะครับ แล้วก็มี ยี่ห้อนี้นะครับผมอ่านไม่ออกนะครับ โอ้ my goodness น่าจะได้แล้วนะครับ เราลองมาลองชิมรสชาติกันเลยนะ เราก็ต้องแกะถุงออกมานะครับ อันนี้ผมแกะสดๆเลยนะครับ แค่เอาตัวแก้วไปแช่ช่องฟิตนะครับ ไม่งั้นมันต้องรอเป็นทั้งคืนเลย นี่นะครับสามารถตักได้ แล้วก็สามารถดูดได้ด้วยนะครับไอตัวนี้สำคัญมาก เพราะ Slurpee มันมีเนื้อ Slurpee ด้วยนะ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตัก กูส จบเลยนะครับ อร่อยมาก มันคือ Slurpee เลยนะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะครับ ในลาซาด้านะครับ ราคาผมไม่รู้ครับ ก็ประมาณ200กว่าบาทไหมครับ หรือ100กว่าบาทนี่แหละครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย